สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพพูชาแนลนะครับ ตอนนี้ลุงก็ทำไฟอยู่เนาะ ไฟ
นี่ครับ ทางลุงนะครับ ออกแบบติดไฟส่ององค์ปู่นะครับ
พี่ชัยน่าจะตัดเหล็กอีกนะฮะ
ตัวนึงบ่เกิน 10 บาท 10 บาท
ไม่พอก็ใส่ด้วยแล้วกัน
20 บาท
ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลย
จำปาดงเหรอ
ไม่ ไม่
เอาไหม เอา
แบงค์ 100 ดีกว่า
แบงค์ 100
เนี่ย ตรงไอ้หัวโค้งเนี่ย
อ๋อ ไอ้ชัยรู้จักร้าน
เอาเนี่ย รถจอดอยู่
เอารถกระบะมอเตอร์ไซค์ไปง่ายๆ
ไม่ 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 เอารถกระบะไปเลย
จวดกว่า ปลอดภัย จวดกว่า
คนไปคนกลับ
เอามอเตอร์ไซค์ไป
ขับมอเตอร์ไซค์เลย
แอร์เย็นพี่ แอร์เย็น
ขึ้นเลย
แอร์เย็น แอร์เย็น
กี่ตัวพี่เอาหนอนมากี่ตัว
สี่ตัวครับ
พออยู่ ไม่เผื่อสองตัว ไม่เผื่อตัวนั้นด้วยเหรอ
เผื่อดีกว่าครับสามเหรอครับ
เผื่อ
หกตัว
หกตัวครับ เจ็ดตัว
เจ็ด
เอารถอยู่ตรงไหนเอา เต๋อ ว่ารถไปจอดนู่นเต๋อ รถไปจอดแถวต้นประดู่นะมั้ง เต๋อ อดิศร อดิศรมาไหน อันนู้นนุกกี้เมื่อกี้เนี่ย ลุงจิม มา FC มาให้ FC เข้ามาจอด
ได้จอดใกล้ๆ แล้วก็
LED นะฮะ
ไปแล้วรถทัวร์กลับแล้วบอกไม่มีบายบายเขาเลยนะเรานะ
นี่ นี่ นี่ครับ
ยังครับ
เรามาจอด
เขาตั้งลำครับ เดี๋ยวให้ลุงไปส่งขึ้นทัวร์นะครับผม โอ้ ลุงพันธุ์ได้เสื้อฟางมาหลายสีเลย
ไอ้เสื้อก็ส่งกันสุดยอดเลยล่ะ เดี๋ยวไปกระเด็นเลย
อ๋อ จะขึ้นรถทัวร์กลับแล้วนะฮะ จากกาฬสินธุ์นะครับ มาลงที่จำปาดงแล้วก็ต้องกลับนะครับ
ผมว่าท่านไป ไปบ่ได้หรอกวะ
โอ้ พยุงขึ้นนะ
ว่าคัก สมใจคัก สมใจมักแล้ว สมใจมาหาลุงแล้ว
ผู้ใดเว้าผิดหูกู กูบ่ขึ้นรถมื้อนี้
ผมบอก
ผมมีเงินจ้างสั่ง
ผมบอกให้ คันว่าผู้ปันบ้าว่าไปหาลุงพลบ่ต้องขี่รถนำกู ผมบอกเลยว่าเราก็บ่ต้องไป
เป็นจังได
ผมบอกเลยนี่ มากันหลายๆ
ครับผม สบายดีครับ
แต่งตัวโก้ คันสิว่า
ด้วยความปลอดภัยเด้อ
จ้า
ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นมาดปรารถนาทุกอย่างทุกประการครับ
ดำรง ดำรง ว่าห้องไหนมา นั่งได้บ่ ใส่รองเท้าได้
นั่งอยู่บ่พ่อ
เนี่ย
มันบ่ไปไสเด้ มันมาหม่องเดียว
โอ้
อันเหมารถกูรอบให้แต่หมู่พา ให้แต่แม่พาผู้อื่นไป พาหมู่เพิ่นไป ได้บ่มานำ คันมานี่จังมา ไปไส
ตั้งแต่ปี พ.ศ. 19 เลยจ้าเอ็ม ครับ นี่รถนี่ 25 ธันวา ปี
ไปบ้านลุงพลอย่างเดียว
ผู้ใดบ่มาก็บ่ต้องมา บ่ต้องขึ้นรถ บอกตั้งแต่แรก เออ เครียดก็ตาม บ่อยาก
เอิ้นกินข้าวบ่อยากเลย
อิ่มแล้ว อิ่มครับ ได้มาหาอิ่มแล้ว
มื้อใดอันลุงพลอันไลฟ์สดอันด่าคน เพิ่นยังมักบัดนี้ โอ้ย มันสู้
เอ้า มัน
พอใจ
ความรู้สึกมันขัดกันเนาะ
สะใจ สะใจ
สะใจ
เอ้า มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมดา
หลักความเป็นจริง
หลักความเป็นจริงมันเฮาฮู้จักอยู่แล้ว ประสบการณ์เฮาก็หลายอยู่แล้วนะ
มองมุมใดมันก็บ่เปลี่ยนไปได้นะ
ไปไหนบัดนี้
เฮ้ย คักบ่บัดนี้
คัก
คัก คักเลย
เดี๋ยวลุงสิไป
เต็มที่แล้วเนาะ เต็มที่แล้วเนาะ
เต็มที่ เต็มที่แล้ว
เออ
โอ้ ไปเว้าได้อย่างเต็มที่
เต็มที่เลยบัดนี้
ลองเบิ่ง
แล้วมัน ลุงพลไปส่งแล้วบัดนี้
ลุงพลไปส่ง
เอารูปเอาเดี๋ยวสิรูป
ได้แล้วเพิ่นให้ของขวัญหลายๆอย่าง
บายบาย
เพิ่นให้ของขวัญหลายอย่างมื้อนี้
ลุงจะไปกับรถทัวร์นะจะไปพวกรับ
จะกลับรถทัวร์แล้ว
ถูกใจถูกใจนี่คนถูกใจคนหัวใจเดียวกัน
ด่าแล้วนะ
ป้าแตนบ่เอาส่งแล้วป้าแตนใส่แล้ว
บริยานบ่ได้เครียด
ไปแล้วนะ
เอาเมื่อน้ำแล้วเอาเมื่อน้ำแล้วลุงพลเนี่ย
ครับผมยอมครับ
ลาแล้ว
ลาแล้วจำปาดง
ลาจำปาดงลุงจะลาจำปาดงแล้ว
จะไปกับทัวร์แล้ว ทุกคนมากเลยเนี่ย
หัวใจเดียวกันหัวใจเดียวกัน
ลุงจะไปลุงจะไปจะไป
หัวใจเดียวกันหัวใจเดียวกัน
อันนี้เพิ่นว่าหัวใจเพิ่น
หัวใจเดียวกัน สู้พวกเราอยู่กับช่วยเอาใจช่วยทุกคนทุกช่องนั่นเองเนาะ
คือบ่บักย่อมมากอัน
ไปแล้วเนี่ยพี่แดง
ครับไปมาเที่ยวใหม่เด้อพ่อมาเที่ยวใหม่เด้อ
เที่ยวใหม่มีโอกาสมาเนี่ย ไม่ได้ไปเยี่ยมเลย แฟนมันแท้ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรกนี่มาเองเหมารถมาเอง
เหมารถมาเอง
เหมารถมาเอง
ครับ
เป็นคนเหมาเป็นคนจ่ายเอง
เป็นคนจ่ายเอง
จ่ายเองเลย10,000 กว่าบาท
เท่าไหร่
14,000
14,000
จะได้ก็เลยตั้งใจมาหาลุงโดยตรงหาพวกเราโดยตรง
ครับโอ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ช่องดูทุกช่องเสียอย่างคอมเมนต์ไม่เป็นแต่เอากำลังใจช่วยอยากให้หัวใจรัวๆทำไม่เป็นนั่นแหละ
ให้แม่ไปแล้วครับแม่
อยากจะได้ไอ้พวกซาเล้ง
ผมว่าจะขายตัวแต่ว่า
ก็ให้โชเฟอร์นะครับ
คิดถึงลุงพลคิดถึงพวกเราทุกคน
ร้อยให้โชเฟอร์นะ
อย่าวางมวยกันบ่อยนะ
ขอไปตามลุงทางนี้นึงลุงไปทางนี้ตามลุงก่อน
ไปขับเขาก็ไม่ได้อยู่ดีแล้ว
ยอดมากเลยครับเดี๋ยวเห็นใจโชเฟอร์
นะครับลงกันตามโชเฟอร์นะครับ
ยังไงยังไงก็จะจาก
คนเลย
เจ๊สมอนจะไปขวางรถดิ
โอ้โหเอา
ขอจักรูปแน่วันนั้นขอจักรูปแน่
ครับผมต้องมาอีก
มาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
มาแล้วโอ้ยสบายใจสบายใจมาเห็นลุงสบายใจเห็นทุกคนสบายใจ
ครับ
ว่าผมไป ดูตั้งแต่วันไปเก็บเห็ดแถวนี้ผมดูหมด
ครับ
เห็ดละโงกกระออกดูบางแท้จริงผมเชื่อ 100% มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
สำหรับผมเคยอยู่หน่วยอาสาสมัคร
ครับ
เรื่องราวพวกนี้รู้ดี คนเราเนี่ยมันโอ้ยมันยาก ผมได้รู้ว่ามันไม่จริงนะ อันนี้ผม 100% เท่าไหร่ผม
ครับ
ก็รักทุกคน
ครับ
อยู่ทุกคนทุกคน
ครับ
ดูหมดดูทุกวัน <laughs> นั่งรถมาก็ดู ดูทุกวันดูทุกช่อง ให้กำลังใจทุกคน
ครับ ขอบคุณนะครับ
ลุงพลสู้ๆเลยครับผมไม่ต้อง
ขอบคุณครับครับครับ
ถ้าผมมาได้เดี๋ยวผมมาถึงมุกเลยนะแต่มันมาไม่ได้ สุขภาพนี้ไม่ดี เรื่องเอาใจช่วยนี่เต็มที่100%ที่ปัญหา ผมเคยอยู่หน่วยนี้มาก่อนมันไปไม่ได้ ดี ตอนวันนี้ดูไปออกรถป้ายแดงสองคัน
โอ้
เสีย
ป้ายแดงสองคันเลย
จะซื้อมาก็ขายต่อ
โอ้ยคนรถเยอะเป็นอย่างนี้เนาะ คนมีเงินแล้วทำไงก็ได้
ใช่ถ้าไม่มีลุงก็ไม่มีเงินครับ
ใช่ครับ ถ้างั้นฝากด้วยเด้อลุงจิมห้ามทิ้งลุงนะ
โอ้ยทิ้งก็ได้แล้วครับ
ซื้อมา700,000 ขาย
ยายผมยังบอกให้มันซื้อที่ตรงนี้อยู่
เหรอ
ขายสีลุง
ผมจะไปซื้อปลาเห็ดแล้วงอก
ขาชุนเหรอซื้อมา700,000ป้ายแดงขาย400,000
โอ้
ได้กำไรเยอะ
กำไรบ้าน
ได้กำไรเยอะ
เดี๋ยวฝากคนไปด้วยคนนะครับ ยายสมร
โอ้ไปได้
ติดตามคอยตลอด
น่า
ติดตามทุกคน
เดี๋ยวร้องไห้อย่าร้องไห้ล่ะ
ตอนกลางคืนกินข้าวผมดูหมดเลยแหละกินข้าวกินอะไร
ร้องไห้ได้40,000
ปลูกดอกไม้รดน้ำดอกไม้ดูหมด
ขอบคุณครับ
ลงรถเพราะมันดูทุกวันมันจำหน้าได้หมด
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลดแล้วครับเดี๋ยวนี้
ทำไม
รถคุณตาดูทุกวัน
รถหน่อย
ต้องย้ำให้เขาลืม
พร้อมครับ
อ่ะไล่อีกที
โชคดีร่ำรวยนะครับ
กลัวสมาชิกรถเพราะว่ารถเพิ่นมาแอร์กี่
เนี่ยดีนานๆหัวเข่า
แอร์อยู่แล้วแอร์อยู่นะ แอร์เย็นๆเลยว่ะ
บัตรดูไม่เชื่อ
ทัวร์ก็จะกลับแล้วนะฮะลุงก็มาส่ง นะฮะ FC
ดีๆนะครับ
ใจถึงใจ
เอาคุณลุงจะไปไหนคะ
เต็มร้อย
อย่าไปนะ อย่าไปนะคะ คุณลุงอย่าขึ้นไปนะ ดีค่ะพี่น้องยูทูบเบอร์เราก็มาร่วมบอกป้าแตนด้วย ปลอดภัยนะอย่าค่อยๆขับไปนะคะ
เห็นไหมเห็นของฝากเราด้วยโชว์อยู่ ไปกินของฝาก
บ๊ายบาย ครับ ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วมาจากอุดรธานีหรือ
ได้ความรู้สึก
กาฬสินธุ์นะคะ
จริงๆนะครับรถประจำทาง
สมอนทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะ
เอ้ายายสมอนตกรถก็นี่
เอาเดี๋ยวเขาจอด
เอาวิ่งไปแล้ว
ยายสมอนเขาจอดรออยู่
มันอ่ะ ก็โทรไปบอกให้ นั่นบอกใครอยู่
โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องทัพพูชาแนล และพีจีตะกิน พีจีคอฟฟี่ พีจีโกโก้นะฮะ
กรีดแล้วก็เอาค้อนทุบมันก็แบนแล้วครับ
ที่ปฐมพานพิตาผู้แขนนะครับ เสื้อปักองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ สั่งในนามทัพพูชาแนลครับ